อะไรนั่นอะไรนั่นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาย
ไม่ส่งจริงก็ เฮ้ยเฮ้ย
จ่าพอละ
อันนี้อันนี้แค่ออเดิร์ฟจ่าได้ใช่ไหมเนี่ยจ่าได้ใช่ไหมอย่างลำโพง
จ่าได้ ได้ โลงพำ
ลำโพง
โลงพำ
หลอดไฟ
ไลปอด
ไมโครโฟน
มวลโคไฟ
พอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
สุดยอด
ยอดเลยจ้า
สุดยอดเลยจ่าย เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นผู้
กูเป็นเนี่ย
กาขาว
ขาวกา
กาขาว
กาวขา
กาขาว
กาวขา
กาดำ
ดำกำดา
กา
จ้า
กาขาว
กาวขา
กาดำ
กำขา
อะไรเนี่ยอะไรของจ่ามึงเป็นอะไรเนี่ยจ่า
จ่าได้อยู่
จ่าดี กาขาว
ก้าวขา
กาดำ
กำดา
กากินของหมู
กูกินของหมา
กากัดกับหมู
กูกัดกับหมา
กาเอากับหมู
กูเอากับหมา
กากินขี้หมู
กูกินที่หมา
หายกระตัว
หัวก็ตาย
หายกระตู
หูก็ตาย
หายกระต่าง
หางก็ตาย
หายกระตี
อีเหี้ย
จ้าอีกแล้วจ้า
จ่าจ่าไม่หยาบดิไม่หยาบดิ
คนนี้ครับ
ของเยาวชนดูอยู่
เกียร์หนึ่งกึ่งเนี่ยเกียร์สองกองเสียเกียร์สามกลางเสียเกียร์กระปุกกูกลับยากไม่ผับ
วะ
จ่าครับผมขอด่วน
อะไรวะ อะไรจ่า
แต่ลิเกเลิกผมขอเอาชุดสีฟ้าไปตรวจเยี่ยวก่อนนะครับ
เอ็ม เค เขาชื่อ เอ็มเคครับ
ครับ
โอเคครับจ่า
มีอะไรไหมครับ
มีอะไรจ่าเป็นคนจีนเหรอครับ
จ่าเป็นคงอ้วนเป็นคงจริง
โอ้เป็นคนจริงเหรอคนจริงคน
ไอ้เหี้ยตับยาวเลยตอนนี้
คนจริงแต่ว่าดูหน้าแล้วน่าจะเป็นภาษา ลูกครึ่งอังกฤษใช่ไหมเนี่ยจีนอังกฤษใช่ไหม
แม่อังกฤษทำไม
แม่อังกฤษ
พ่อจริง
พ่อจีน
โอ้ย
พ่อใช้แส้
แม่ชัยโซ่
อย่างหนึ่งนี่
เอาภาษาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
หนึ่งเนี่ยวัน
หนึ่งวันสอง two สาม
ที
คุณครู
teacher
เครื่อง
motor
ชาวนา
farmer
สุดยอดเลยครับ คุณครู
teacher
เครื่อง
motor
ชาวนา
farmer
พระ
เหลืองเออเฮ้อ
สีเหลือง
yellow
มะม่วง
mango
ปั๊ม
ปตท
เอโซ
เอสเพรสโซ่
ไม่ใช่
จ่า
โซ่
ไม่ใช่ฉีกนี่ จ่าอย่าฉีกดิสีเหลือง
Yellow
มะม่วง
mango
ควาย
buffalo
มีด
อีโต
มีนะมีมีใครถามบ้างครับ
คุณพูดภาษาอังกฤษเป็นเหรอ
เป็นครับ
พ่อเป็นฝรั่งเหรอ
ครับ
ถ้าสมมติว่าพ่อ
Father
แม่
Mother
เด็กผู้หญิง
The girl
เด็กผู้ชาย
and the boy.
ถ้าเป็นพ่อ
Father
ถ้าเด็กผู้ชาย
and the boy.
เด็กผู้หญิง
The girl.
ถ้าพ่อไง
Farmer
แม่
Mother
พ่อมึงไง
แม่งไอ้เหี้ย
อ่ะ
อย่างพ่อดิ Farmer อย่างแม่เนี่ย Mother ปู่ทวด Father
อย่าง
Daughter คิดเองบ้า
อย่างพ่อ
Farmer
Father นั่นชาวนาแม่
Mother Mother
แม่น้ำ
Mother Father
แม่น้ำแม่น้ำ
Water
Father Water
พ่อน้ำ
มา Father Water
ลูกน้ำ
แมงงองแงง
อย่างแมว
เออ
Cat
หนู
และ
แรด
แมวกับหนู
Tom and Jerry
จากจากจากกับสอนอเรียงเนี่ย
จ้า
จ้ะจ้ะเวลาเป็นเป็นเวลา เอฟ ซี กันขำมึงใหญ่แล้วเนี่ย
สวัสดีครับจ่าต้องขอไปก่อนเพราะว่าตอนนี้จ่ามีธุระที่จำเป็นที่ต้องทำฮัลโหล
เฮ้ยจ้าจ้า
จ่าเห็นแบบจ่าเห็นแบบนี้ไม่ได้เกงหลุดเลย
ต้อง ต้องไปนะครับมีคำอาจารย์ไม่สุภาพการแสดงกับขอประทานอภัยนะครับพรุ่งนี้หนึ่งคืนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะหยุดพักกันนะครับรักแต่ต้องลาครับพอในรับพอในเลิศพอในประเสริฐของท่านสวัสดีครับ
พรุ่งนี้เจอกันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย